What the fuck โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod No Cubes Mod นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเกม Minecraft ของคุณเป็นแบบนี้นี่เองนะครับนะครับถามว่างงงงกันสิว่ามันคืออะไรจากตอนแรกนะครับมันก็คือ mod นั่นเองนะครับว่าไม่ใช่ Resource Pack นะตอนแรกที่ผมดู mod นี้ผมก็คิดว่าแม่งเป็น Resource Pack พอเปิดเข้ามาดูแม่งเป็น mod วะนะครับ ซึ่งมาดูกันครับว่า mod นี้ทำอะไรได้แล้วก็ทำอะไรกับผลเสียกับตัวเกมของคุณนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของตัวเกมไอตัว mod นี้ก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งข้อดีของ mod ตัว mod นี้ก็คือทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์กับการเล่น Minecraft แบบใหม่ก็คือการเล่นแบบไม่ใช่บล็อกสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าบั๊กมันจะมีบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็จัดว่าโอเคครับเนี่ยอย่างเช่น อันนี้ผมไม่ได้ลงไอ เอช ดี Texture อะไรนี้ แต่ว่ามันดันเป็น เอช ดี Texture High อะไรประมาณนี้นี่คือบั๊กตัวอย่างนะครับ แล้วก็พวกต้นไม้อันนี้ก็เห็นไหมครับว่ามันไม่เปลี่ยนตามลักษณะของไอ้พื้นพวกนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกครับบั๊กเอ้ยแต่ผมไม่อยากพูดบั๊กผมมาพูดเรื่องนี้ดีกว่าที่พูดถึงข้อดีนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ทำให้ตัวเกมของคุณดีขึ้นมาก็คือการวิ่งโดยที่ไม่ต้องกดกระโดด <laughs> ก็วิ่งไม่ต้องกดกระโดด <laughs> แต่อันนี้ก็ต้องกระโดดอยู่ดีเพราะมันเป็นปลายแหลมนะครับ ก็ต้องสังเกตกันด้วยนะครับว่ามันยังไงการเล่นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอยากผมก็อยากรู้ว่าถ้าสมมติผมใส่ shader จะเป็นยังไงไอ้ไอ้อันนี้มัน shader ธรรมดาเดี๋ยวเอาเอา มิสเตอร์ X เอออันนี้เลยอ่ะนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีการปรับสภาพตาม shader ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เล่น mod shader นะครับ เป็น mod shader อะไรขอว่าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยน shader เป็นธรรมดาก่อนไม่ไหวมึนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าถ้ำดู เอ้ย เดี๋ยวตัวเกมมันน่ารำเอ้ย ไม่ใช่เสียงเกมมันน่ารำคาญ ปิดไปเลยแล้วกันอันนี้ เออ ไม่ต้องได้ยินเสียงเกมนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็พอเข้าถ้ำนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าพวกแร่ก็จะไม่ปรับสภาพตามบล็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถวิ่งเนี่ยดูนะ ผมวิ่งซิกแซกขึ้นไป อันนี้ผมก็ไม่ได้กระโดดเลย อันนี้ผมวิ่งธรรมดานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออลืมพูดตั้งแต่แรกแล้ว สังเกตตั้งนานละไอ้ skin เหมือน skin มันจะไม่ไม่อยู่ด้วยนะครับ เหมือน skin มันจะอัพลาโลกันตามไปเลย <laughs> นะฮะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะฮะ skin เราถึงอัพลาแล้วก็กับการมองแบบนี้นะครับ ก็คือมันยังไม่ support กับการที่มันติดกับผนังนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติติดกับพื้นเนี่ยอ่า support ผมพูดเลยว่าอ่า support กับการติดพื้นนะครับเนี่ยครับเห็นไหมปึ๊บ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 อ่าเอออะไรประมาณนี้ นะครับมาเราวิ่งไปต่อครับก็จะเห็นนะครับว่า ถ้ำเนี่ย โครงสร้างถ้ำก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีอะไรอย่างหนึ่งให้ชมนะครับก็คือภูเขานั่นเองนะครับซึ่งภูเขานี่จัดว่างานสวยงานหยาบไม่ใช่งานหยาบแล้วงานสวยเลยนะครับก็ สวยสวยที่เขาตามที่เขาพูดกันเลย นะครับคือรูปร่างออกมาเป็นภูเขาเหมือนแบบเหมือนสภาพของจริงมากกว่าไม่ใช่มาเป็นแบบโอ๊ยบล็อกสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวปัญหาคือทางออกอยู่ตรงไหนวะเออช่างแม่งแล้วกันเออขึ้นไปเลยแล้วกัน เจอลาวาด้วยเออช่างมันทุบขึ้นไปละ อำลาโลกมาปุ๊บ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 อ้าวไม่ถึงสักทีกลับเออเนี่ย โอ้ขุดขุดมาเจอตรงนี้อ่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมแล้วมีภูเขาแถวนี้ไหม เอออันนี้ไม่มีเออซูมเข้าไปเออไม่มีอีกเออเจริญ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเอาเป็นผ่านๆแล้วกันเออเนี่ย เอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับมา เรียบปรับนะครับก็ดูงานภูเขาเขานะครับก็จัดว่าสวยเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่ครับ แหมสุดยอดครับตรงนี้ทางชันเขาแบบผมว่าเออมอนนี้จัดว่าใช้ได้ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรแต่เนื้อหาที่ผมชอบชอบเลยไม่รู้ทำไมเนื้อหามันนิดเดียวแต่แม่งแบบ สุดยอดครับเปลี่ยนตัวเกมผมแนะนำและคอมเมนต์ให้ไปโหลดลองเล่นกันเลย นะครับแนะนำมากนะฮะนี้นะก็ เราประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้ นะครับก็ขออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณมีอุปสรรคอะไรบ้างกับการเล่น mod นี้นะครับแล้วผมสั่นตัวเร็วมากเอ้ยสั่นตัวเร็วไว้สำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ